สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ปิ้นให้ลูกสะใภ้ทำปลาทอดขิงคั่วกระเทียมนะคะ ตอนนี้เราคั่วกระเทียมก่อนค่ะ คั่วกระเทียมกับ ขิงให้หอมนะ ไม่ต้องกรอบค่ะ เพราะกรอบแล้ว ขิงมันจะแข็งนะคะ แค่พอสีเปลี่ยนสักนิดก็เอาขึ้นมาก่อนนะ เดี๋ยวน้ำมันที่เหลือเราก็ทอดปลานะคะ ให้ขิงเปลี่ยนสีสักนิดหนึ่งก่อน โอเคแล้วนะคะ ก็ตักขึ้นค่ะ ให้สะเด็ดมันน้ำมันสะเด็ดแล้วก็ตักขึ้นเลย คือว่าขิงนี่ถ้าเราทอดให้มันกรอบมันเหมือนเรากินกินหญ้าแห้งนะคะ กินยากมันต้อง พอพอสีเปลี่ยนก็โอเคแล้วค่ะ เราจะได้กิน โดนรสชาติของเนื้อขิงนะคะ โอเค ปลาเมื่อกี้ใส่เกลือแล้วใช่ไหม โอเค ใส่เนื้อปลาลงไปได้ ให้มันสะเด็ดน้ำก่อนแล้วก็ปุ๊บปุ๊บ สะบัดสะบัดหน่อย เอามือขยำให้ให้น้ำมันออกก่อน เดี๋ยวมันปะทุใส่ อืมโอเค ใส่ไปเลย ค่อยๆใส่เรียงไป ให้มันเป็นชิ้น ระวัง อ่า อืม อันนี้น้ำมันปลานะคะ กินได้ค่ะ นี่ค่ะสุกแล้วค่ะเพื่อนๆ ปลาทอดเมื่อกี้นะกระขิงคั่วค่ะ เอามาโรยบน ปลานะคะ ก็ต้องปลาเป็นชิ้นแบบนี้ค่ะ กินง่ายหน่อยเนาะหยิบง่ายฉวยง่ายนะคะ เอามากัดก็โดนก้างก็เอาแกะออกง่ายหน่อยเนาะถ้าเป็นตัว มันกินยากหน่อย พี่ปิ้งก็ชอบเป็นชิ้นแบบนี้ค่ะ ข้าวเที่ยงนะคะเพื่อนๆมากินข้าวเที่ยงด้วยกันค่ะ กินง่ายๆนะคะ แค่ปลาทอด ขิงคั่วกระเทียม โรยบน กินกับข้าวร้อนๆ อร่อยค่ะ ขอบคุณ thank you terima kasih กำเสียนะคะ บ๊ายบาย